เจ็ด ของกินที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็ว กินอะไรถึงหุ่นดี รู้ไหมคะว่ากล้ามเนื้อในร่างกายมีความสำคัญต่อระบบเผาผลาญมาก กล้ามเนื้อเปรียบเหมือนเตาเผาไขมัน ยิ่งกล้ามเนื้อมากเท่าไร เราก็ผอมเร็วขึ้นเท่านั้น แล้วเราจะเพิ่มกล้ามเนื้อในร่างกายได้อย่างไร วันนี้จินจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดของกิน เจ็ด อย่างที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วกันค่ะ สวัสดีค่ะ จินจากเพจ Healthy Mission เพจที่จะพาทุกคนหุ่นดีไปด้วยกัน แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้ติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะคะ ร่างกายเรามีกล้ามเนื้อ ไขมัน น้ำ และกระดูกเป็นส่วนประกอบ คนที่หุ่นดีมักมีเปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อมาก เปอร์เซ็นต์ไขมันน้อย ทำไมการมีกล้ามเนื้อถึงผอมเร็ว เพราะว่ากล้ามเนื้อทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานมากกว่าไขมัน กล้ามเนื้อมากยิ่งเผาผลาญได้ดีค่ะแน่นอนถ้าเราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อได้ เราต้องออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่ง แค่นั้นยังไม่พอค่ะ การรับประทานอาหารก็สำคัญมากๆ วันนี้จินจะมาแนะนำ เจ็ด ของกินที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็ว ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง ไข่ไก่ทั้งฟอง ไข่ไก่ทั้งฟอง อุดมไปด้วยโปรตีนและไขมัน จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อ ไข่ไก่หนึ่งฟอง มีโปรตีนประมาณ หก กรัม ถือเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีเยี่ยมชนิดหนึ่ง เพราะมีโปรตีนสูงและราคาถูก นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินหลากหลายชนิด สอง เนื้อไม่ติดมัน หรือลีนโปรตีน โปรตีนเป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ดังนั้นหากอยากได้กล้ามเนื้อขึ้นเร็วๆ เราก็ต้องทานโปรตีนเยอะๆ หนึ่งในแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดมาจากเนื้อสัตว์ จินแนะนำให้ทานลีนโปรตีน หรือเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เพราะเป็นเนื้อที่มีไขมันน้อย เราตั้งใจจะเพิ่มกล้ามเนื้อแล้ว ก็ไม่ควรจะไปเพิ่มไขมันให้กับร่างกายใช่ไหมล่ะคะ ลีนโปรตีนที่ดี อย่างเช่น เนื้ออกไก่ เนื้อหมูไม่ติดมัน สาม ปลาทะเลน้ำลึก อาหารยอดนิยมที่คนไทยชอบทานอยู่แล้ว ปลาทะเลน้ำลึกอย่างปลาแซลมอน และปลาทูน่า เนื่องจากเนื้อปลามีโปรตีนสูง แถมยังมีไขมันต่ำปลาทะเลยังมีโอเมก้า สาม ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายและมวลกล้ามเนื้อของเราฟื้นตัวได้ไว และมีความสำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อ สี่ เนยถั่วอัลมอนด์ อัลมอนด์อุดมไปด้วยโปรตีน และเนยถั่วก็เป็นอาหารที่มีโปรตีนมากถึง ยี่สิบห้า กรัม ต่อเนยถั่ว หนึ่งร้อย กรัม เนยถั่วอัลมอนด์จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย สำหรับการทาขนมปังปิ้งกินตอนเช้า และเนยถั่วอัลมอนด์ยังมีสาร แอล-อาร์จินีน ซึ่งช่วยเผาผลาญไขมันสะสมในร่างกาย และช่วยทำให้กล้ามเนื้อกระชับมากขึ้น และมีวิตามิน อี ที่ช่วยละลายไขมันที่ถูกเก็บไว้ในกล้ามเนื้อ แต่เวลาเลือกซื้อเนยถั่วดูปริมาณน้ำตาลด้วยนะคะ ดูที่มีน้ำตาลต่ำหรือไม่มีน้ำตาลจะดีมากค่ะ ห้า บรอกโคลี บรอกโคลีเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากที่สุดชนิดหนึ่งในโลก เพราะเป็นแหล่งรวมวิตามินหลายชนิด มีแคลอรี่ต่ำ และสามารถลดระดับฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือฮอร์โมนหญิงลงได้ สังเกตไหมคะ ผู้ชายจะสร้างกล้ามเนื้อได้ง่ายกว่าผู้หญิง เพราะผู้ชายมีฮอร์โมนเพศหญิงต่ำกว่า แต่ถึงฮอร์โมนจะลดลงก็ไม่ได้มีผลเสียกับร่างกายใดๆ แต่จะทำให้การสร้างกล้ามเนื้อง่ายขึ้นค่ะ หก มันหวาน มันหวานไม่ได้มีประโยชน์ต่อการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงก็จริง แต่ก็ถูกยกให้เป็นอาหารที่เหมาะสมแก่การนำมาช่วยสร้างกล้ามเนื้อ เพราะอัดแน่นไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน โพแทสเซียม ที่ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และเมื่อทานมันหวานเข้าไป จะถูกย่อยอย่างช้าๆ ทำให้เราได้รับพลังงานยาวนาน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการคุมอาหาร และออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เจ็ด กล้วย กล้วยเป็นผลไม้ที่มีพลังงาน และมีคาร์โบไฮเดรตมาก แต่เป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทที่ดูดซึมได้ช้า จึงเหมาะสำหรับการทานเพื่อเสริมแรงสำหรับออกกำลังกาย นอกจากนี้กล้วยยังมีโพแทสเซียม ทำให้กล้ามเนื้อฟื้นตัวได้ไวขึ้น เหมาะกับคนที่ต้องการเล่นกล้ามมากๆเลยค่ะ ของกินเจ็ดอย่างที่จินยกมาวันนี้สามารถหาได้ทั่วไป และมีราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ เนื้อไม่ติดมัน ปลาทะเลน้ำลึก เนยถั่วอัลมอนด์ บรอกโคลี มันหวาน และกล้วย ใครอยากออกกำลังกายได้ผลเร็ว เพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้กับร่างกาย ก็ลองปรับอาหารการกินกันดูนะคะ ใครชื่นชอบสาระดีๆที่จินเอามาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาระดีๆ พาเพื่อนๆหุ่นดียังมีอีกมากมาย ภารกิจต่อไปของเราจะเป็นเรื่องอะไร ถ้าอยากรู้ อย่าลืมกดติดตามเพจนี้นะคะ แล้วเราจะผอมไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ